ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ผงจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ น้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ข้าวคุณแม่ทั้งสิ้น ดูจากภายนอกอาจไม่แตกต่างกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ทั่วไปนะคะ หากแต่คุณค่าที่ได้จากการลงมือทำด้วยตัวเอง ภายใต้วิถีชีวิตแบบชาวนาแท้ทำให้ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นดูโดดเด่นขึ้นมาค่ะ คุณประธานศรีสุโนหรือคุณโอ ชาวนครพนมตามพื้นเพเดิม หนุ่มไฟแรงเจ้าของแบรนด์ข้าวคุณแม่เล่าให้ฟังค่ะว่า คุณค่าข้าวแต่ละเมล็ดที่ได้ มาจากน้ำพักน้ำแรงของแม่ที่ตัวเองได้เห็นความยากลำบาก และเห็นถึงความใส่ใจต่อการปลูกข้าวมาโดยตลอด จึงคิดต่อยอดสร้างธุรกิจ ก้าวไกลถึงขั้นส่งออกผลิตไปต่างประเทศทีเดียวค่ะ
เราเห็นถึงความลำบากที่แม่เขาใส่ใจแล้วเราจะคัดเลือกเพราะว่าเราไม่มีเครื่องเราไม่มีเครื่องจักรนะฮะ เราก็จะคัดเลือกทีละ โดยการใช้มือซึ่งมันเป็นความยากมาก <laughs> มันยากมากเราเลยเข้าใจว่าคุณค่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวข้าวอย่างเดียวแต่มันเกิดจากคนที่ ผลิตแล้วก็ใส่ใจมันลงไปครับเราส่งออกไปต่างประเทศเพราะเราก็อยากให้รู้ว่าข้าวของเราเนี่ย มันเขาได้รับข้าวจากชาวนาโดยตรงครับโดยที่ไม่ต้อง ผมก็ยอมรับว่าการผ่าน trader เนี่ยแต่ว่า trader เขาก็ลงมาคัดเลือกโดยการที่ลงไปคลุกคลีอยู่กับกลุ่มของเรานะฮะไม่ใช่ว่าเขามาเดินมาตามงานแล้วก็มาสั่งซื้อเราเลยไม่ใช่แต่เขาก็มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะได้ข้าวที่มีคุณภาพส่งไปต่างประเทศครับเพื่อพอขายไปเนี่ย ถ้ามันไม่มีคุณภาพเนี่ยก็ไม่มีการ เขาเรียกว่าซื้อต่อเงี้ยใช่ครับ
ปัจจุบันคุณประธานได้ชวนให้ชาวบ้านเข้าร่วมในการผลิต รูปแบบของวิสาหกิจชุมชน แปรรูปในชื่อแบรนด์ข้าวคุณแม่ ซึ่งจะได้เงินปันผลเป็นค่าตอบแทน รวมทั้งได้พยายามคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถตีตลาดในหลายกลุ่มเป้าหมาย และในอนาคตคุณประธานตั้งเป้าหมายเพิ่มเติมสำหรับการขยายธุรกิจจาก OTOP ให้เป็น SME เพื่อให้ข้าวไทยจากชาวนาไทยตัวจริง มีโอกาสเติบโตในตลาดโลกหลากหลายประเทศมากขึ้นค่ะ ทีมข่าว Spring News รายงาน